ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อ พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูเชิญชมชุดกันนะครับผมเผื่อท่านไหนสนใจอยากจะลองเอา น้องๆเหล่านี้ไปเลี้ยงดูกันที่บ้านนะครับผมก็ชุดนี้บอกไว้ก่อนนะว่าเป็นม้าที่ขาดสารอาหารขาดการดูแลในฤดูแล้งนะครับผมเป็นม้าที่ทำไว้1 ปีแล้วนะ บางต้นก็มีการตัดกิ่งไปแล้วเพราะว่ากิ่งจะยาวเกินไปแล้วก็ตัดทิ้งไปในช่วงฤดูแล้งนะครับผม ก็ กับส่วนมากมีไม้ตัดกิ่งเท่านั้นแหละ ช่วงแล้งไม้จะกิ่งยาวแล้วก็ไม่ได้ดูแลเอานะมาดูต้นแรกกัน ตัวนี้นะครับผม โทรศัพท์ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะอันนี้บานนานแล้วนะอันนี้เขาจะเรียกว่าขาวพวงลอยนะครับผมไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะค่อนข้างไม่ค่อยสมบูรณ์ ขาวพวงลอยไม่ค่อนข้างไม่สมบูรณ์นะ ต้นที่สองต้นนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะ แต่ก็สวยนะออกดอกกันทุกช่อทุกกิ่งนะออกดอกกันทุกกิ่งเลย ให้ดูมุมบนนะโทรศัพท์ผมจะพังแล้วเด้อนี่ ต้นที่สาม อันนี้เพื่อนบอกว่าทำไม้ดอกเล็กๆหน่อย ดอกกำลังมานะ ไม่สมบูรณ์นะไม้ไม่สมบูรณ์ 100% นะ ต้นที่สี่ อันนี้เพิ่งบานวันแรกนะต้องบาน 2-3 วันดอกเพิ่งจะสีสันสวยๆ มีรายละเอียดให้ดูสวยๆ ต้นที่ห้าต้นนี้ไม่สมบูรณ์กับเพื่อนต้นนี้จะเป็นเขาเรียกว่ามังกรไต้หวันนะ อีกตัวหนึ่ง เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะรู โบโบแบบนี้ ไม่สมบูรณ์นะ ตัวแข็งแรงต้นตายไม่ตายนะแต่ว่าเป็นไม้ที่มีตำหนิแบบนี้นะ ดอก แบบนี้แหละตามที่เราเห็นตามรูป ไม่ได้โตมากมาย ไม่มีอะไรมาเทียบให้ดู สิ่งที่จะเทียบ เดี๋ยว นี่นะ ประมาณนี้นะ ไม้ประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้นะไม่ได้โตนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้5 ต้น460 บาทชุดนี้460 บาท5 ต้นนี้ คนได้แบบนี้ไปดอกแบบนี้ แล้วก็ไปเลี้ยงดูดีๆจะได้ไม้ที่สุดยอดสวยๆ1 2 3 4 5 ต้น460 บาท เพราะว่าหลายท่านต้องรีบนะชุดนี้ มาดูแบบพื้นๆบ้างอันนี้บากแรงจากบานนานแล้วก็เลย เป็นแบบนี้นะอันนี้บานเป็นอาทิตย์แล้วนะแล้วแข็งแรงไซส์เล็ก กิ่งประมาณนี้นะ อันนี้ชมพู นี่คือชมพูนะอันนี้ไม้โน้มต้องไปตั้งใหม่ ประมาณนี้ ขาว ประมาณนี้ อันนี้กระทุมมา ประมาณนี้ไม้ประมาณนี้นะเท่าที่เทียบให้ดูนะ สี่ต้นนี้260ก็มีท่านหนึ่งทักเข้ามาใช่ต้นนี้ไหม ใช่ต้นนี้ไหม ตัวนี้ดอกกิ่งเดียว อันนี้น่าจะดอกเดียวกันนะสองกิ่งเนี่ย นะน่าจะเดียวกันนะ เดี๋ยวปกติผมจะทำแฟนซีนะถ้ามีสามกิ่งเดียวก็ไม่รู้นะ โอเคเดียวกันก็เดียวกัน แต่ว่ากิ่งกลางเนี่ย กิ่งกลางนี่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเทียบให้ดูว่ากิ่งกลางเนี่ยดอกนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวนี้ นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไม้ตัวนี้หรือว่าจะเป็นไม้ตัวนี้นะ ก็ไม่โฟกัสเนี่ยหรือว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าจะเป็น เฟอร์รี่ไหมไม่น่าใช่เฟอร์รี่นะอันนี้เป็นเฟอร์รี่นะ เรื่องนี้ ถ้าว่าตัวนี้ก็คง พูดยากนะ ดูใบแล้วน่าจะ คือ 80% จะเป็นตัวนี้นะ 80% น่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ต้นเดียวไปไม่ค่อยเบียดไป อันนี้เพิ่งบานอันนี้ชมพูสองกิ่งนะสองกิ่ง ก็ เอาตอนที่มีก็สามสีแหละนะสองต้น220นะ ที่ท่านอันนี้ยกให้ท่านที่ขอดูต้นนี้เมื่อเช้านะที่ขอดูไว้ก่อนเมื่อเช้านะยกยอดไว้ก่อน ก็อันนี้สี่ต้นเนี่ย260 บาทนะ กิ่งก็ยังไม่โตหรอกประมาณนี้แหละนี่โยนใส่แบบนี้ <laughs> เอาไปเลี้ยงเอา เดี๋ยวก็โตเกี่ยวกับกิ่งไม่ได้ทุเรศหรอกใช่ไหมกิ่งก็ เห็นไหมกิ่งก็ไม่ใช่เล็กนะเห็นไหมกิ่งเทียบไปดูไม่ใช่ว่ากิ่งไม้กิ่งเล็กกิ่งน้อยนะเห็นไหม แต่ว่าไม้มันก็ดูแลเอาเฉยๆเอาไปดูแลเอาไปตัดกิ่งตัดฟอร์มก็สวยเองแต่ว่าไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่ขาดอาหารในช่วงฤดูแล้งนะไม่ได้รดน้ำเอาเป็นไม้ที่ปล่อยทิ้ง ผมก็มาทำให้ออกดอกคือการ เร่งจากทีเร่งดอกเพื่อจะได้เอาออกบ้าง นี่นะครับผม ประมาณนี้รีบมาหน่อยพอดี ในหมู่บ้านมีงานนะครับผมมีงานก็เลยรีบมาหน่อยเดี๋ยวจะเครื่องเสียงเปิดได้จะทำถ่ายงานไม่ได้เพราะบ้านงานใกล้บ้านผมมาก โอเคนะผมมาเท่านี้อันนี้5 ต้นเนี่ย460 บาทนี่พิเศษที่สุด คนได้ดอกแบบนี้ไปเลยโอเคขอบคุณท่านขอบคุณครับผมสวัสดีครับ